สรุปผลการปฏิบัติงานกศน.ตำบลป่าแดดประจำไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลป่าแดดตั้งอยู่ที่เลขที่ 136 หมู่ที่ 11 ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย มีนางสาว Sureeya Dachpitakyon ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบปฏิบัติงานในพื้นที่กศน.ตำบลป่าแดด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลป่าแดดมีการรายงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ในส่วนข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบลอย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลโดยมีการดำเนินงานในการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน และมีสรุปรายงานผลการดำเนินงานที่มีความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และมีการจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 กศน.ตำบลป่าแดดมีผู้เรียนที่เป็นนักศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.ตำบลป่าแดดจำนวนทั้งสิ้น 67 ราย ผู้เรียนที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติมีจำนวนทั้งสิ้น 10 ราย เข้าสอบจำนวน 9 รายคิดเป็นร้อยละ 90 ของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ทั้งหมดของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนที่จบการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.ตำบลป่าแดด เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนจากภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ถึงภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนทั้งสิ้น 248 คน จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานมีจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 16.53 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนผู้มีสิทธิสอบภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ที่เป็นผู้เรียนของกศน.ตำบลป่าแดดมีจำนวนทั้งสิ้น 63 ราย ผู้เข้าสอบมีจำนวน 52 ราย คิดเป็นร้อยละ 82.53 ของผู้เข้าสอบทั้งหมด ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 60 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปจำนวน 43 คน คิดเป็นร้อยละ 66 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมายมีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย 4 กิจกรรมและเกินกว่าเป้าหมาย 3 กิจกรรม ดังนี้ การจัดการศึกษาด้านอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรอาชีพระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมงค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน 13 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 21 คนมีดังนี้ หลักสูตรวิชาการแปรรูปเนื้อหมูและไข่เป็ดจำนวน 7 คนหลักสูตรวิชาการสานตะกร้าใส่ขวดจากแส้มะพร้าว จำนวน 7 คนหลักสูตรวิชาการทำข้าวเกรียบ3สหายจำนวน 7 คน หลักสูตรอาชีพระยะสั้นรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไปค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 13 คน จากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 13 คนมีดังนี้หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายจำนวน 13 คนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 29 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 34 คนมีดังนี้โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 14 คน โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการขับขี่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 20 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 38 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 55 คนมีดังนี้ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 30 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการป้องกันไฟป่าและแก้ไขปัญหาหมอกควัน มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 25 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 22 คน จากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 22 คนมีดังนี้ โครงการศึกษาดูงานการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น 22 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่าค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 26 คน จากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 34 คน โดยร้อยละ100ของ ผู้จบหลักสูตรมีการนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 29 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 34 คน โดย80%ของผู้จบหลักสูตรมีการนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 38 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 55 คน โดย80%ของผู้จบหลักสูตรมีการนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 22 คน จากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 22 คน โดย80%ของผู้จบหลักสูตรมีการนำความรู้ไปใช้ตามลักษณะของหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการดำเนินงานจำนวน1กิจกรรมได้แก่การเวียนหนังสือสู่บ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าแดดจำนวน1กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุมการจัดกิจกรรมร่วมกัน ดังนี้ 1 ปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กลุ่มอาชีพผู้กู้เงินกองทุน กลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีตำบลป่าแดด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 8 บ้านศรีชุม ตำบลป่าแดด เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 2 ปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการเลือกผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 12 บ้านสันโค้งพัฒนา ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2546 3 เป็นกรรมการตัดสินกีฬาเปตองในโครงการฝึกการอบรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของโรงเรียนผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2564 ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาวะผู้สูงวัยอำเภอป่าแดด ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล รับผิดชอบจัดทำเอกสารเบิกจ่ายการดำเนินโครงการในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม ชุมชนของกศน.ตำบล แต่ละตำบลจำนวนตำบลละ 2 โครงการได้แก่ 1 โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน 2 โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลป่าแดดได้ดำเนินการจัดหลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายณ บ้านสันโค้งพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย โดยผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง อีกทั้งมีช่องทางการประกอบอาชีพเพิ่มและสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลป่าแดดมีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การดำเนินกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 50 คนจากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 50 คน การดำเนินกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าแดดจำนวน 2 กิจกรรม การดำเนินส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่จำนวน 1 กิจกรรม การดำเนินกิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 2 คน จากผลการดำเนินงานมีจำนวนทั้งสิ้น 2 คน